วันนี้เราอยู่ที่ ป่าเดงหมู่สองนะครับสวนพี่บ่าวนะครับวันนี้ทำการฉีดพ่น บรีโกอีออนพัทนะครับ ครั้งที่สองนะครับครั้งที่สองเพราะครั้งแรกเราทำกันไปแล้วนะครับเมื่อเจ็ดวันที่แล้วนะครับโดยการหว่านแร่รอบทรงพุ่มแล้วก็ฉีดบรีโกอีออนพัทไปหนึ่งครั้งนะครับครบเจ็ดวันพอดีนะครับวันนี้เราก็มาซ้ำนะครับอ่า ต้นนี้อาการของเขาเป็นหน้ายางตายนึ่งนะครับเขาเรียกยางตายนึ่งนะครับเห็นอ่าลักษณะเป็นแบบนี้นะครับยางตายนึ่งนะครับเราจะมาแก้ปัญหาของเขานะครับว่า ยางตายนึ่งเราจะแก้ปัญหาของเขาได้ไหมนะครับ แต่หลายๆเคสที่เราเจอแบบนี้มาแล้วครับพี่น้องครับหายหมดนะครับ รับรับประกันนะครับว่าหายหมดนะครับเพียงแต่นะครับเราทำตามขั้นตอนทำตามระบบนะครับที่เขาแนะนำให้เรานะครับว่าทำแบบไหนอย่างไรนะครับก็แค่สองครั้งผ่านไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาตามผลหลังจากนี้ไปอีกเจ็ดวันนะครับเราจะมารู้เลยนะครับว่าอ่ามันจะ อ่ามีผลดี ไปมากน้อยขนาดไหนครับแต่ว่าอ่าหน้ายางตายนึ่งนี่หายแน่นอนนะครับพี่น้องครับรับประกันได้เลยนะครับ แล้วก็เคสที่เราเจอนะครับในสวนยางพารานะครับนอกจากยางตายนึ่งนะครับก็อีกปัญหาหนึ่งคือยางดำนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือหน้ายางแข็งนะครับข้อสำคัญนะครับปัญหาข้อที่สี่คือ น้ำยางไม่มีหรือมีน้อยมากนะครับ ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปนะครับพี่น้องครับถ้าพี่น้องมาใช้ผลิตภัณฑ์ ของเราชุดนี้นะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้อีกเจ็ดวันนะครับเราจะมาตามผลกันนะครับสวัสดีครับ